คุณกำลังจะได้ดูตัวอย่างหนัง Spider-Man Homeless นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ดู Avengers Endgame แล้วก็ผมขอให้คุณดูได้ครับผม เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย
พี่วัน
นะ
พี่คุยกับใคร
กำลังบอกคนดูไงว่าแบบจะได้ไม่สปอย
อ๋อ
อ่าเราไปดูกันเลย
ที่นี่ ไม่ใช่บ้านนายอีกต่อไป
ใครมันจะไปคิด ว่าชีวิตซูเปอร์ฮีโร่ของผม จะมาจบลงแบบนี้ ผมกลายเป็นคนไร้บ้าน ข้าวก็ต้องขอเขากิน งานก็โดนแย่ง ผมจะทำยังไงดี คุณสตาร์ค ตุลาคมนี้
กันยา
เฮ้ย เฮ้ย เอ้
ฮะ นายเป็น spiderman แต่ตกจากตึกเนี่ยนะ
ใหญ่หมด เงินก็หมด
แย่เลยวะเอางี้ไหมรีวิวครีม
แพ้เครื่องสำอาง
อาหารหมา
แน็กรับไปหมดแล้ว
เป็นยูทูบเบอร์ไหม
คนเป็นกันเต็มเลย
เอานี้ไหมล่ะ เปิดหมวก work tour
ฮะ
ได้แค่ห้าเองเหรอ หลวงปู่เข็มยังได้ตั้งแปดนะเนี่ยลองถามพิดิตอยู่ยังอ่ะ
สวัสดีปีเตอร์ วันนี้มีอะไรให้ฉันช่วย
อีดิทหวยงวดนี้ออกอะไร
ชีวิตคนเรามันก็เท่านี้ มันก็ต้องมีขึ้นมีลง มีล่างๆ มีซ้ายขวา ซ้ายขวา เอ บี ว่าแต่ขออันนึงได้ไหม
เกือบจะไม่มีอะไรกินแล้ววันนี้
เก็บไว้เถอะ ช่วงนี้ขาลงเนาะ
สไปเดอร์แมนไร้บ้าน
อยากกลับมาไหมล่ะ ไปคุยกับ sony สิ
โอ้ยให้ห้าแล้วจะเอาอะไรอีก
แบ่งครึ่งๆกันไม่ได้เหรอห้าสิบห้าสิบอ่ะ
ห้าสิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยไปทำเองดีกว่า
แล้ว Easter egg ที่เราวางไว้อะ
โอ
เฟส้สี่ต้องเยอะนะเว้ย
ให้ห้าไม่เอาเอง เอาไปทำเองดีกว่า คนรอดูมันกัดกับเวนอม
โอ้โห
พอแล้ว